สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brian Gaming นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption สอง นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำ mod กันอีกเช่นเคยนะครับ mod ตัวนี้นะครับจะเป็น mod Job นะครับซึ่งเป็น mod เพิ่มอาชีพสุจริตให้เรานะครับผมได้ทำกันหลายอาชีพเลยนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าของผมก็คือเหมืองนั่นเองนะครับ mod ตัวนี้นะครับจะเพิ่มอาชีพขุดเหมืองนะครับมาด้วยนะครับผม ซึ่งจะมีอาชีพอีกหลายอาชีพเลยนะครับตามเมืองต่างๆนะครับ วาเลนไทน์เนี่ยก็จะมีอาชีพบาร์เทนเดอร์นะครับผม ตรงเมืองเซนต์เดนิสก็จะเป็นอาชีพขับรถไฟนะครับอาชีพส่งของนะครับผมเมืองโรสก็จะมีอาชีพตัดฟืนนะครับผม มีหลายอาชีพมากนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแค่อาชีพขุดเหมืองก็แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูอาชีพอื่นๆนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับลองไปทำกันดูนะครับผมวิธีการทำก็คล้ายๆกันนะครับผม มาที่จุดทำงานนะครับ กดคลิกขวาไปหนึ่งทีแล้วก็กด ตัว E ค้างไว้นะครับ แค่นี้นะครับผม แล้วเราก็มาแต่งตัวกันนิดนึงนะครับ ใส่หมวกนะครับเพื่อไปขุดเหมืองก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้ยาวมากนะครับผมอาชีพอื่นๆก็ให้เพื่อนๆไปลองกันเองก็แล้วกันนะครับ ไปตามจุดสีเหลืองนะครับเพื่อทำงานนะครับผม นี่ครับ กด E ค้างไว้นะครับ จอห์นก็จะเริ่ม ขุดเหมืองแล้วนะครับ จากนั้นก็กดดับเบิลคลิกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปต่อกันทางด้านนี้กันเลยนะครับ ท้ายคลิปนะครับเราจะสอนลงกันด้วยนะครับลงไม่ยากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ มาถึงจุดสีเหลืองแล้วก็กดตัว E ค้างไว้นะครับ จากนั้นเราก็มาดับเบิลคลิกไปเรื่อยๆนะครับ จนทางด้านมุมขวามือด้านล่างนะครับ เต็มนะครับผม โอเค เราทำงานเสร็จเราก็ได้เงินด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าทำเฉยๆนะครับ มอตัวนี้ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้ผมแนะนำหรือรีวิวหรือสอนลง mod อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะนำไปพิจารณาแล้วก็นำไปหาดูนะครับ ว่ามี mod ที่เพื่อนๆต้องการไหมนะครับ แหมวิถีคาวบอยเลยนะครับเนี่ย <laughs> นอกจากการทำไร่นะครับของจอห์นมาสตันก็มาทำงานขุดเหมืองนะครับผม โอเคเหลืออีกสามจุดนะครับ ตอนที่เรากดทำงานแล้วนะครับ เราไม่สามารถกดวิ่งได้นะครับผม แต่เราสามารถกดชิปนะครับ เพื่อให้ตัวละครเราเดินเร็วขึ้นได้นะครับ ได้อยู่ตรงไหนเนี่ย อ่า เราใกล้ถึงแล้วนะครับ ใครที่จะมาทำงานขุดเหมืองนะครับ ก็ระวังระวังยามด้วยนะครับผม เพราะว่ายามกับเราไม่ค่อยถูกชะตากันนะครับ พยายามเข้ามาตอนที่ยามไม่อยู่นะครับผม โอเค เหลืออีกสองที่ครับ ทำงานไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะเสร็จนะครับ ค่อนข้างกินเวลาชีวิตมากนะครับผมสำหรับ Mod ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายอาชีพให้เราทำมากนะครับ อีกหนึ่งจุดครับผม ไปเรื่อยๆครับ ใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับ เราเสร็จแล้ว เราจะออกไปด้านนอกนะครับ เพื่อรับเงินกันเลยครับ โอเคครับ เราก็เดินมารับเงินที่เดิมเลยนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็กดตัว E นะครับผม โอเค แค่นี้เราก็ทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ดอลนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยนะครับผม ครับผม Mod ตัวนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพอื่นๆนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับไปลองกันเองก็แล้วกันนะครับผม วันนี้ผมมารีวิวให้แค่ Mod อาชีพขุดเหมืองก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับ Mod นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมเราไปดูวิธีการลงกันเลยครับ ครับผมสำหรับวิธีการลงนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สองตัวนะครับไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดกันนะครับผมลิงก์ตัวแรกนะครับจะเป็น Script Hook ของ Red Dead นะครับผมดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ลิงก์ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัว mod นะครับนี่ครับโหมดงานนะครับหรือ job นั่นเองนะครับชื่อ mod นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มันจะได้สองไฟล์นี้นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับแตกไฟล์ที่ Script Hook นะครับ จากนั้นนะครับให้เปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมาครับผม เข้าไปที่โฟลเดอร์ Script Hook ครับ เข้าไปที่ bin ครับผม ก๊อปสองตัวนะครับ ตัวบนสุดและตัวล่างสุดนะครับ ใส่ในโฟลเดอร์เกมครับ อันนี้ผมลงแล้วนะครับ ใครที่ลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ต้องลงอีกก็ได้นะครับผม จากนั้นนะครับจะเป็นตัว mod ครับผม แตกไฟล์กันเลยครับ มี สอง ตัวนะครับผม ลากใส่ในโฟลเดอร์เกมเลยครับ อันนี้ผมลงแล้วนะครับ ผมจะไม่ลงอีกนะครับ แค่นี้นะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการในการลง mod ตัวนี้นะครับผม คลิปหน้าเราจะมาสอนลงอะไรนะครับ จะมารีวิว mod อะไรเจ๋งๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Brian Gaming ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ